ห้องเรา ห้องเราอยู่ที่ไหน
ยังเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนลูก ไม่เปิดเข้าไปนะคะรบกวนเพื่อนนะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราไปแฟชั่นมาค่ะ แล้วก็จะไปกินข้าวค่ะทุกคนใช่ไหมแม่
มาทำอะไร ใช่ค่ะลูกจะกินข้าวก่อนแล้วลูกค่อยเรียนหรือลูกจะเรียนก่อนคะ
เรียนก่อนค่ะ
อ๋อเยี่ยมมากเลย
พี่ไปออกไปเลย
ลูกจะเรียนอะไรบอกเพื่อนก่อน
เรียนภาษาอังกฤษค่ะทุกคน
อ๋อ teacher หนูใจดีไหม
ที่ชื่อใจดีมาก
จริงเหรอเรียนสวยจังเลย
อันนี้เลย ห้องเรา ห้องเราอยู่ที่ไหน
ยังเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนลูก ไม่เปิดเข้าไปนะคะรบกวนเพื่อนนะคะ
คุณ
อ๋อ
คือห้องนี้ค่ะ
อ๋อ ห้องห้องจะมาเรียนคือห้องนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อตอนนี้รอ teacher ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
พอ teacher เรียนกับทุกคนอยู่ทุกคนแล้วก็กำลังจะเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
อืม ไหนกดชักโครกยังไงสอนเพื่อนหน่อยสิกดชักโครกทำไง
เรา เราก็กำลังจะฉี่อยู่
เสร็จยัง
ฉี่เสร็จแล้วเราก็ต้องเอาทิชชู่กันเราลืม เราลืมจ้า ก็ต้องทำแบบนี้ ก็มันจะกดชักโครกได้เองนะ
ไหนกดกดกดให้เพื่อนดูก่อน อ่าโอเคไหนวิธีล้างมือทำไง
ก็ ก็ทำแบบนี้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 
อ๋อ
ก็ทำแบบนี้ก็ทำแบบนี้จ้ะทุกคนใครอยาก ใครอยาก ล้างมือสะอาดต้องไป แฟชั่นนะคะทุกคนเราอาบ น้ำก่อนนะคะ
ไหนกระดาษอยู่ไหนกระดาษอยู่นี่เหรอ
ใช่ค่ะทุกคน ทุกคนไม่รู้ ไม่รู้ ที่ชื่ออยู่ไหนก็บอกคุณแม่หรือคุณพ่อก็ได้นะคะ
อ่าจริงเหรออ๋อให้คุณพ่อคุณแม่เอาให้เหรอคะ
ก็มีถังขยะอยู่นี่ค่ะ
โอเค
เอาเอา
โอเคเยี่ยมบ๊ายบาย
แม่
เจ๊
เร็วๆ
หนูมากินอะไรเหรอ
เราจะมากินเส้นเขียวค่ะก็จะเขียนแบบ
มานี่
แบบคนหน้าให้มันเป็นแบบนี้ก่อน ก่อน ก็ก่อนแรกก็ทำแบบนี้นะคะทุกคน นี่เอา ก็เป็นแบบนี้นะคะ เราจะเขียนให้คนดูนะคะ อืมอยากให้ดูอ่ะ ถู ถู คนแบบเรากำลังรอ นี่นี่ด้วย รอ เราต้องกลับนะคะ